โอ้ยเสรินคืน
งามละว่ะ
โอ้ยสีงามเนี่ย นี่นะ สีมันงามเนี่ยเห็นไหม เนาะ สีมันงาม เอาขยิ้มเงยขึ้นเด้อ กินอะไรอยู่คะ
ไม่มีแล้ว น้ำแข็งให้ลูก ขอบคุณค่ะ สะเดาเลย นี่ แกคือพูดงานแท้มันโคตร
พี่น้อง
ทำไมมันชอบกินน้ำแข็งนะ
ฟอน ฟอน
พอแล้วพอแล้ว
ฟอ นเขาบอกฟอน ตึกใจ
กินไหมลูก
ไหน
มันบอกกันนะกันนะ